43 ปีที่ไม่เคยเปลี่ยน วันนี้มาเจาะลึกเสน่ห์สีน้ำเงินของตำนานที่ยังมีลมหายใจ Yamaha SR400 ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เรามาอยู่กับเรื่องราวของรถที่เป็นระดับขึ้นหิ้ง และผมเชื่อว่าหลายคนต้องมีไว้ในครอบครอง หรือไม่ก็ต้องเคยฝันถึงแน่ๆ นั่นก็คือ Yamaha SR400 ครับ รถรุ่นนี้เขาขายมานานถึง 43 ปี ความเจ๋งคือรถแทบไม่เปลี่ยนเลย แต่สิ่งที่ทำให้มันดูใหม่ และมีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลา คือเรื่องของสีครับ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเรื่องเฉดสี ที่เป็นพระเอกตลอดกาลอย่างโทนสีน้ำเงิน มาดูกันครับว่าแต่ละยุคมันมีความเก่ายังไงบ้าง ย้อนกลับไปยุค 80 ครับ ในปี 1983 Yamaha เปิดตัวด้วยสี Indigo Blue สีน้ำเงินเข้มๆ หล่อๆ ซึ่งตอนนั้นเขามีให้เลือกทั้งแบบล้อซี่ลวดคลาสสิก และรุ่นพิเศษที่เรียกว่ารุ่น SP ที่มาพร้อมล้อแม็กด้วยนะครับ พอขยับมาปี 1985 มีการเปลี่ยนแปลงที่สวนกระแสโลกครับ คือแทนที่จะพัฒนาเบรกให้ทันสมัยขึ้น แต่ SR กลับถอดดิสเบรกหน้าออก แล้วใส่เบรกดรัมเข้าไปแทน เพื่ออะไร เพื่อความวินเทจแบบจัดเต็มยังไงล่ะครับเพื่อนๆ พร้อมขยายถังน้ำมันเป็น 14 ลิตร ขี่กันยาวๆไปเลยครับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่วงปี 2000 ครับ ในปี 2003 เราได้เห็นสีน้ำเงินที่เท่อย่าง Samson Blue ยุคนี้เริ่มมีเทคโนโลยีอย่างระบบกุญแจ Immobilizer และเซ็นเซอร์ TPS เข้ามาช่วยให้เครื่องยนต์เนียนขึ้น จนมาถึงปี 2008 กับสี Blue Metallic C ซึ่งสีนี้ถือเป็นสีน้ำเงินรุ่นสุดท้ายของยุคเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์ ก่อนที่โลกจะเข้าสู่ยุค Fuel Injection หรือระบบหัวฉีดแบบเต็มตัวครับ และที่พลาดไม่ได้เลยคือ ช่วงท้ายของตำนานครับ ในปี 2019 มีสี Grayish Blue Metallic สีที่ทำให้รถดูพรีเมียมขึ้นมาก ด้วยการพ่นสีโคมไฟหน้าให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยครับ จนมาถึงปี 2021 ที่ทุกคนจำได้ดีกับ Final Edition ครับ เขาส่งท้ายด้วยสี Dull Purplish Blue Metallic ซึ่งเป็นสีโทนที่ Yamaha เขาตั้งใจทำมาเพื่อย้อนรำลึกตำนานรุ่นพี่อย่าง XS 650 Special ในตำนาน เป็นการปิดฉาก 43 ปีที่สง่างามสุดๆ ด้วยโลโก้ Final Edition ที่ข้างรถครับ เห็นไหมครับว่าถึงแม้เครื่องยนต์และโครงสร้างตัวรถจะแทบไม่เปลี่ยน แต่สีน้ำเงินในแต่ละยุคมันเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป แล้วเพื่อนๆเลยครับ ชอบสีน้ำเงินปีไหนที่สุด หรือใครมีตัว Final Edition อยู่ในมือ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า feeling ตอนขี่เป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ ผมอัพพันธนันท์ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้วครับ พรุ่งนี้ไว้พบกันใหม่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ